หลังจากที่ล้มป่วยลงด้วยอาการกระดูกสะโพกอักเสบนะคะ วันนี้สาวคริสหอวังก็ได้อัปเดตอาการดีขึ้นแล้ว แต่ก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นเพราะถ้าเดินเยอะมากๆ จะยังมีอาการเจ็บอยู่ค่ะ
ก็ดีค่ะ ตอนนี้ดีแล้วนะคะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่ามันก็คงจะไม่หายสนิทค่ะ เพราะมันเป็นกระดูกกังวลค่ะ ก็เวลาคราวนี้เต้นเวลาสอนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นครูที่ขี้เกียจเล็กน้อยค่ะ เพราะทำให้ดู2-3 รอบแล้วก็จะชี้ <laughs> ให้นักเรียนทำถ้าวันไหนเดินเยอะมากๆค่ะ มันจะแบบแป๊บๆขึ้นมาค่ะ แต่ว่าอาจจะเพราะว่าหนูพารานอยเองด้วยนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ามันตอนมันเป็นมันแบบโหมันเจ็บมากเลยอะค่ะ
การพักฟื้นไหมคะเพื่อแบบ
พักไปแล้วค่ะ พักไป นั่งรถเข็นไปประมาณ 3-4 วันค่ะ
อย่างนี้
แต่ว่าอาจจะต้องวอร์มให้ดีๆ แล้วก็ ทำอะไรให้มันแบบว่า ระวังตัวเองมากขึ้นค่ะ
แล้วคุณจูเนียร์ดูแลยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะเขาก็นั่งรถเข็นเขาก็คอยเข็นรถค่ะเพราะคุณเดินไม่ได้นี่เนาะก็ต้องมีคนดูแลค่ะ ก็ดูแลเป็นอย่างดี
แสดงว่าการป่วยครั้งนี้ได้ใจไปเต็มๆเลย
<laughs> ค่ะ ก็น่ารักมากค่ะ
ที่อาการดีขึ้นเพราะว่ามีจูเนียร์คอยช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนั่นเองสิคะเนี่ยสาวคริส